จากป่าพงถิ่นไกลนาไร่กว้าง จากท่ามกลางลุ่มหนองน้ำชุ่มฉ่ำฝน จากขอบเขต เกษตรกรรม นำชีพตน จากฝูงชนสรรสร้างทางอำไพ มาเป็นแหล่งสถานการศึกษา มาเป็นฟ้ามรกต อันสดใส มาเป็นที่ชี้ทางสว่างไกล เป็นมหาวิทยาลัย ในวันนี้
ในปี 2529 ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าโครงการจัดตั้งวิทยาลัยอุบลราชธานีในสังกัดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ภารกิจในการก่อตั้งมหาวิทยาลัยนับเป็นภารกิจสำคัญและยิ่งใหญ่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชากรในประเทศ ซึ่งรัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษาว่า ความเจริญของประเทศใด ย่อมขึ้นอยู่กับระดับการศึกษาของพลเมืองในประเทศนั้น เพราะการศึกษาและเศรษฐกิจจำเป็นต้องพึ่งพากัน ถ้าระดับการศึกษาดีภาวะเศรษฐกิจของประเทศชาติก็จะดีด้วย และเมื่อเศรษฐกิจของชาติดีแล้วการศึกษาก็ย่อมได้รับการทนุบำรุงให้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นรัฐบาลจึงได้พยายามที่จะพัฒนาการศึกษาของชาติอย่างรีบด่วนโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดถึง1 ใน 3ของประชากรทั้งประเทศ ด้วยปณิธานอันมุ่งมั่น ที่จะสานสร้างสถาบันอุดมศึกษา ที่สนองตอบต่อความต้องการในการพัฒนากำลังคนของประเทศในสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเน้นพื้นที่ส่วนตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และจะนำผลการวิจัยและเทคโนโลยีที่เหมาะสมไปส่งเสริมการพัฒนาอาชีพและรายได้ของประชากร เน้นการผลิตบัณฑิตที่สอดคล้องกับปัญหาความต้องการของสังคมชนบท โดยปรับเปลี่ยนหลักสูตรและวิธีการเรียนการสอนเป็นแบบมุ่งประสบการณ์ในเชิงปัญหา เน้นการฝึกปฏิบัติมากกว่าการเรียนภาคทฤษฎี อันเป็นความหวังที่จะทำให้เป็นจุดเด่นของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแห่งนี้ นับได้ว่า รองศาสตราจารย์ ดร.สมจิต ยอดเสรณี เป็นบุคคลผู้มีความรู้ ความสามารถ และอุทิศตนทุ่มเทกำลังกายกำลังใจ ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการศึกษา และมีส่วนช่วยในการพัฒนาอาชีพของประชากรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้รองศาสตราจารย์ ดร.สมจิต ยอดเสรณี ดำรงตำแหน่งอธิการบดี เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2534 นับเป็นอธิการบดีผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี บุคคลที่เราชาวม.อุบล จะต้องจารึกชื่อของท่านไว้เป็นประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสืบไป 8 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี หนึ่งในความภาคภูมิใจที่ท่านได้พัฒนาฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการ เพื่อให้มหาวิทยาลัยได้เจริญรุ่งเรืองมาจนถึงวันนี้ ท่านเปรียบเสมือนเสาหลักและผู้ให้เสมอมา กว่า 38 ปี ที่รองศาสตราจารย์ ดร.สมจิต ยอดเสรณี ได้เข้ามารับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาท ด้วยความขยันขันแข็งมุมานะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจอย่างไม่ท้อถอย แม้จะอ่อนล้าไปบ้างก็ด้วยอายุและสุขภาพของท่าน นับแต่นี้ต่อไป ท่านจะเป็นเพียงผู้เฝ้ามองและคอยให้คำแนะนำปรึกษา คอยดูการเจริญเติบโตก้าวหน้าของมหาวิทยาลัยอยู่ห่างๆ ในบ้านหลังแรก